เพราะฉะนั้นพากันระมัดระวัง แล้วก็พร้อมกันกับเรื่องการปฏิบัติธรรมอย่าย่อหย่อน อย่าอ่อนแอในสภาพ แวดล้อมจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่การปฏิบัติธรรมอย่าอ่อนแออย่าย่อหย่อนเพราะการปฏิบัติธรรมนี้ก็จะเป็นพลังอันหนึ่งนะ อย่าเป็นพลังปกปักรักษาป้องกันภัยทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่เราได้ไม่ว่าภัยภัยภายนอกหรือภัยภายใน การปฏิบัติธรรมนี่แหละมันจะป้องกันได้ในระดับหนึ่ง คำว่าสมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเนี่ยใช่ไหมมันก็เป็นเกราะคุ้มครองปกปักรักษาเราอันหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น หลวงปู่ฟั่นท่านยังพูดอยู่เรื่อยสมัยอยู่หลวงปู่ฟั่นโลกนั้นโลกนี้เนี่ยท่านบอกโอ้ยภาวนาเพ่งจิตลงไปเผามันเลยเพ่งกสิณเผามันน่ะ สงสัยไอ้โรคโควิดอันนี้ก็ต้องพากันช่วยกันเพ่งกสิณเผามันละบ้างเนี่ยนะให้มันหมดไปจากพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยอย่างนี้น้อยให้มันหมดไปจากอุดรหมดไปจากวัดป่าบ้านตาดอย่าให้มันมีเข้ามาในเขตวัดป่าบ้านตาด ถ้าต่างคนต่างเพ่งกสิณอยู่รอบวัดเนี่ย สงสัยโควิดมันล้ำเข้ามาปุ๊บมันก็ถูกไหม้ถูกกสิณไหม้ไปหมดเผาไปหมดเลยนะใช่ไหม อันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมอย่าย่อหย่อนอย่าอ่อนแอเด็ดขาดเลยไม่ว่าสภาพแวดล้อมของเราจะเป็นอย่างไรเพราะชีวิตของเราเป็นเปราะบางเราไม่รู้ว่าเราจะล้มหายตายจากไปเมื่อไหร่เราก็มาพิจารณาดูว่าถ้าเราตายไปเดี๋ยวนี้นะถ้าเราตายไปในวันนี้เนี่ย <coughs> ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่เรื่องสุดวิสัยเลยนะไอ้ที่พูดว่าแต่ถ้าเราตายวันนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องสุดวิสัย ไม่ใช่ว่าเรื่องเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้มันไม่สุดวิสัยหรอก อเจวกิจจะมาตับปังโกทัญญามรณังสุเวนะหิโนสังครันเตนามห้าเสเนนมัจจุนาเห็นไหมนี่แหละคำกล่าวของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่ามันไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุเลยแต่เมื่อมันมาถึงเมื่อเวลาใดขณะใดไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้เลย เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นเราลองถามดูว่าถ้าเราเกิดตายไปในวันนี้เนี่ย เราเชื่อมั่นเราตัวในตัวของเราหรือยัง เชื่อมั่นว่าเราจะไม่ตกต่ำ อย่างน้อยๆก็เท่าเท่าทุนในชาติปัจจุบัน แต่ให้ดีที่สุดก็คือได้กำไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น กำไรเท่าทุนก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าขาดทุนเนี่ยแย่เลย ถ้าเราตายไปในวันนี้เนี่ย จิตดวงนี้มันจะตกต่ำลงไปไหมถามดูตัวของเราเอง ถ้ามันยังไม่ไม่มั่นใจตัวเองเราอย่าประมาทอย่านอนใจดูที่ไหนดูลงไปที่จิตที่ใจของเราเนี่ยแหละมนุษย์สมนุษย์โซ่ ถ้ากลายเป็นมนุษย์ใจมันเป็นมนุษย์มันก็ไปมันก็ไปอุบัติเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละมนุษย์เทโว แต่กลายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดามันก็ไปจุติเป็นเทวดาเนี่ย มนุษย์ดิรัจฉาโนกลายเป็นมนุษย์แต่ใจมันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็ต้องไปจุติเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมนุษย์เปโต กลายเป็นมนุษย์แต่ใจมันเป็นเปรตมันก็ต้องไปเกิดไปจุติเกิดเป็นเปรตนั่นแหละเห็นไหมล่ะมนุษย์อรหาโน กายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นพระอรหันต์มันไปสู่สภาพมรรคผลนิพพานนั่นน่ะเนี่ยมันมันเครื่องหมายชี้บอกทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมอยู่ที่จิตที่ใจของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราดูลงไปที่จิตที่ใจของเราเนี่ยใจเศร้าหมองมันจะเป็นมันจะเป็นใจอะไรมันมันก็เป็นใจเปรตใจอสุรกายใจยักษ์ใจมารนั่นน่ะมันจึงเศร้าหมองจึงขุ่นมัวอยู่นั่นน่ะ ถ้าใจเบิกบานใจผ่องใสก็ใจเทวดาเนี่ยมีแต่ความเบิกบานความผ่องใส ดูลงไปที่นี่เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีความมั่นใจแล้วอย่าประมาท อย่านอนใจ เอาตื่นตัวขึ้นมาตื่นตัวตั้งแต่บัดนี้แหละทุกลมหายใจเข้าออกเว้นแต่นอนหลับเท่านั้นแหละให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ถ้าพวกเราตื่นตัวอยู่เสมอแล้วเอาตายเมื่อไหร่ก็ตายเถอะ ที่ไปของเรามันเป็นสุคติอยู่ตลอดเนี่ย เราจะไปกลัวอะไรเหมือนกับเราย้ายบ้านนะบ้านของเราขนาดนี้บ้านของเราบ้านระดับนี้แต่เราย้ายบ้านก็ไปบ้านคฤหาสน์ใหญ่โตเพิ่มขึ้นมีความสะดวกสบายอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะไปกลัวอะไรกับการย้ายบ้าน นี่แหละเพราะฉะนั้นให้พากันให้มั่นใจ ให้มั่นใจในตัวเอง และเรื่องโควิดอันนี้ก็ดีหลวงหลวงปู่บุญทันก็นั่งใกล้ๆอยู่ข้างๆข้างๆเนี่ย หลวงปู่บุญทันนี่ก็เป็นประธานในการ สร้างโรงพยาบาลบึงสามพันก็ที่บอกมาในวัดเราก็ได้ได้แจ้งข่าวมาสองสามครั้งแล้วแต่แต่ครั้งก่อนๆนั่นนะมันแจ้งข่าวในเรื่องเรื่องอาคาร การสร้างอาคารซึ่งระดมทุนทั้งหมดเจ็ดสิบล้านในการสร้างอาคารตอนนี้การสร้างอาคารของท่านน่ะมันก็มันก็พอเพียงแล้วก็อาคารนั่นก็ก็เร่งรีบเร่ง ไปเร็วมากเลยเพราะทุนมันมีแล้วเจ็ดสิบล้านในการสร้างสร้างอาคารมันก็ไปเร็วมากจนกระทั่งเห็นรูปเห็นร่างเป็นเป็นชั้นที่หกแล้วมันเหลือจากแต่ การจะจัดถึงระดับการตกแต่งแล้วแต่ว่าการสร้างโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่มีเพียงแค่อาคารเห็นไหมมันมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยตัวสำคัญเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้หลวงพ่อบุญทันก็กำลังหนักใจอยู่เหมือนกันนะ ที่จะต้องแสวงต้องหาหาเครื่องไม้เครื่องมืออย่างน้อยๆก็สามสิบสี่สิบล้าน แล้วทำไมท่านหนักใจถ้าไม่ไม่ไม่มีโควิดท่านไม่หนักใจหรอกใช่ไหมถ้าไม่มีโควิดโอ้ยผู้คนลูกศิษย์ลูกหาต่างหลั่งไหลไปหาท่านต่างล้วงกระเป๋าบริจาคให้ท่านเรื่อยเรื่อยเข้ามาแต่พอไม่มีโควิดปุ๊บโอ้ผู้คนที่เคยหลั่งไหลมา เหมือนแม่น้ำก็จางออกไปจางออกไปจางออกไปจนวันหนึ่งวันหนึ่งแทบจะไม่เห็นไม่เห็นหน้าเห็นตาคนเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาถึงโควิดถึงโควิดไม่โควิดเกิดขึ้นใครท่านใดอยากจะได้บุญกับหลวงปู่บุญทัน ไม่สามารถที่จะไปพบหลวงปู่บุญทันได้ก็โอนโอนปัจจัยเข้าไปในบัญชีในบัญชีธนาคารที่ท่านเปิดไว้ หลายๆบัญชีเนี่ยมีทั้งมีทั้งบัญชีธนาคารนู้นธนาคารนี้ก็ประกาศอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ หรือหรือถ้าไม่ทราบไม่ทราบเลขบัญชีจริงๆก็โทรสอบถามท่านไปได้ นะตามเบอร์โทรของท่านอาตมาก็จำไม่ได้หรอกเพราะไม่ค่อยได้ติดต่อท่าน เพราะฉะนั้นเราก็ใครปรารถนาบุญก็ต้องให้รู้จักแสวงหาเอาเองนี่เนี่ยไม่ใช่แบมือบอแบมือแบไม้คอยจะเข้าให้เอาบุญมาใส่จับใส่มือใจใส่มือตัวเองไม่รู้จักขวนขวายมันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของดีของประเสริฐต้องรู้จักขวนขวายแสวงหาเอาเอง บุญกุศลมันมีอยู่แล้วมันเกิดอยู่แล้วเราก็ต้องรู้จักขวนขวายแสวงหาไม่ใช่นั่งแบมือจะให้หลวงปู่เป็นทันจับมาใส่มือใส่มืออยู่ตลอดมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกต้อง บุญมีของประเสริฐบุญมีของของดีเราก็ต้องรู้จักแสวงหาเอาเอง ว่าช่องทางไหนเราจึงจะได้บุญอันนั้นช่องทางไหนเราจึงจะใส่บุญอันนั้นได้เราก็ต้องรู้จักแสวงหาอย่างอื่นๆเรารู้ยังรู้จักแสวงหารู้จักถามไถ่กันแล้วแค่บุญทำไมเราจะไม่รู้จักแสวงหาไม่รู้จักถามไถ่กันแล้วเล่าใช่ไหมปากเราก็มีถามว่าช่องทางไหนที่จะไปถึงหลวงปู่บุญทันได้ ร่วมไม้ร่วมมือกันในการในการสร้าง สร้างโรงพยาบาลสร้างเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยให้มันเกิดขึ้นให้มันสมบูรณ์เพื่อจะเป็นที่พึ่งของคนไข้คนเจ็บคนป่วยอีกมากมายก่ายกอง เพราะไม่ว่าพวกเราเนี่ยพวกเราก็เราเราไม่ใช่ว่าเราเราจะไปประมาทนอนใจหรือหรือจะยืนยันตัวของเราเองมันก็ไม่ถูกต้องสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ไปอาศัยบารมีของหลวงปู่บุญทันในการดูแลรักษาโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บป่วยก็ได้เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันล้วนแต่เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละมันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการร่วมไม้ร่วมมือในการสั่งสมบุญขึ้นมามันก็นับว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งของแต่ละท่านแต่ละคนที่มีโอกาสในการสร้างสมบุญขึ้นมาเพราะบุญนั้น มีอยู่ในบุคคลใดแล้วในมงคลสูตรตั้งแต่สามสิบแปดประการที่บอกกล่าวไว้ว่าเป็นเป็นมงคลอย่างยิ่งดังที่นั้นกล่าวไว้ว่าบุเบกตะปุญญาตาเอตัมมังคลุมตมังการได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอย่างสูงสุดเพราะชีวิตของพวกเรามันมีความแตกต่างหยาบละเอียดปาณีตแตกต่างกันก็เพราะบุญบาปนี่แหละเป็นตัวจำแนกให้พวกเราหยาบละเอียดปาณีตแตกต่างกันนับตั้งแต่วันเกิดขึ้นมาแล้ว ทุกคนทุกคนล้วนแต่ปรารถนาปรารถนาเกิดมาเป็นคนสวยงามเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนร่ำรวยทั้งนั้นแหละแต่ทั้งๆที่ปรารถนาเหมือนกันทำไมมันได้ไม่เหมือนกันอ่ะนี่แหละก็เพราะบุญบาปที่เราสะสมไว้มันไม่เท่ากันมันตัวจำแนกแยกแยะพวกเราหยาบละเอียดปาณีตแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพวกเราอยากได้ในในทางที่ดีเราก็ต้องสะสมในสิ่งที่ดีไว้สิ่งที่ดีก็คือบุญนั่นแหละบุญนั่นแหละจะส่งเราไปในทางที่ดีแต่บาปมันจะกดถ่วงเราลงไปในทางต่ำเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาทนอนใจ ยินดีในในบาปอันนี้อันนี้เป็นการกดถ่วงหรือเป็นการทำลายตัวของตัวเองให้พากันยินดีพอใจในบุญในกุศลอยู่ตลอดเวลาแล้วมีช่องทางใดที่เราจะสะสมบุญมาได้แม้แต่นิดนิดเดียวก็ตามเนี่ยรีบใฝ่ฟ้าเอาอย่าเพียงแต่มองหากองบุญใหญ่ๆไอ้กองบุญเล็กกองบุญน้อยไม่สนใจไม่ใส่ใจ กว่าจะไปถึงกองบุญใหญ่ตายทิ้งซะก่อนก็เลยไม่มีโอกาสได้บุญเลยเพราะฉะนั้นบุญอันไหนก็ตามเมื่อมีเห็นแล้วรู้แล้วทราบแล้วว่ามันบุญเกิดขึ้นแล้วเราสามารถใฝ่ฟ้าได้เราก็รีบเรียกใฝ่ฟ้าเสีย เพื่อด้วยความไม่ประมาทไม่นอนใจเพื่อเป็นเพื่อเป็นการสั่งสมไว้เป็นบุพเบกตะบุญญาตาให้เกิดขึ้นแก่พวกเราทุกท่านทุกคนถ้าพวกเราเป็นผู้พากันไม่ประมาทนอนใจดังที่กล่าวมาทั้งภายนอกเราก็รู้จักดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้ป้องกันรู้จักป้องกันโรคภัยไข้เจ็บอย่าประมาทนอนใจ มีมาตรการในการป้องกันอย่างไรเราก็ยึดเอามาตรการต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมามาใช้มาปฏิบัติโดยภายในจิตในใจของเราเราก็รีบเร่งตั้งอกตั้งใจในการประกอบความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความภาคความเพียรอย่างสม่ำเสมอส่วนบุญอันใดที่เกิดขึ้นมาเราได้รับทราบข่าวสารโดยเฉพาะบุญในขณะนี้ก็คือบุญที่ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกับหลวงหลวงปู่บุญทันในการในการสร้างโรงพยาบาลบึงสามพันสร้างอาคารตึกโรงพยาบาลบึงสามพันซึ่งขณะนี้อาคารมันก็ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วงวดเข้ามาแล้วจนมองเห็นรูปเห็นร่างถึงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทราบแต่ว่ายังขาดเครื่องไม้เครื่องมือเพราะถ้าหากหมอแม้มีความสามารถแต่มันไม่มีเครื่องมือเลยมันก็เหมือนคนตาบอดแต่จะไปหาจับนู่นจับนี่เนี่ยมันก็ยากลำบากใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเรามีความสามารถท่านใดก็ตามแต่ได้ยินข่าวสารนี้แล้วมีความสามารถมีความพร้อมคำว่าพร้อมก็คือเราไม่เดือดร้อน เราสละออกไปเราร่วมไม้ร่วมมือกับท่านแล้วเราไม่เดือดร้อนครอบครัวเราไม่เดือดร้อนนั่นคือความพร้อมถ้าเรามีความพร้อมเราก็มาร่วมไม้ร่วมมือกับหลวงปู่บุญทันในการสร้างสมบุญอันนี้ก็จะเป็นการสะสมบุญไว้ถ้าพวกเรามีทุกสิ่งทุกประการสมบูรณ์ดังที่กล่าวมานี้เชื่อเถอะว่าชีวิตของพวกเรานั้น มีแต่ความประเสริฐเลิศยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลยก็ขอให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ อ่ารับพรเนอะรับพรรับพรตั้งใจรับพร โอ้เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่ ไอ้เจดีย์ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ท่อท่อพักท่อแยกไฟเนี่ยสายไฟแรงสูงเนี่ยนะ ซึ่งมันมันอยู่ใต้ดินมันเป็นมันเป็นท่อลึกถังตั้งลึกสองเมตรตอนนี้ทางทางไอ้ไอ้การเดินเดินไฟไอ้ไอ้เนี่ยเดินไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็จะอาศัยถังอันนี้ไอ้ท่อพักอันนี้นะนะไปปรากฏว่าเปิดขึ้นมาโอ้โหน้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วสายไฟไอ้ไฟมันอยู่กับน้ำเดี๋ยวโอ้โห ถ้ามันไม่ได้เข้าไปเจอแบบนี้มันไปนานเข้าไปมันเป็นยังไง ไปเลยเห็น เลยไปบอกให้เปิดทุกถังเลยไปนี่ เปิดทุกถังเลยตอนนี้มันมีทั้งหมดห้าถังเมื่อวานเปิดไปแค่สามถังเจอน้ำทุกถังเลย โอ้ย บอกอะไรไม่รู้อ่ะ มันมัน ทำเลยเนี่ยเรายัง คุยกันยังวิตกวิจารณ์ไม่รู้ว่ามีอะไรยังขาดตกบกพร่องยังมีอะไรที่ยังที่เรายังไม่เห็น เพราะนั้นมันจะต้องได้ตรวจกันได้ดูแลกันอะไรต่ออะไรโอ้ยเห็นแล้วตกใจเลย ในถังเนี่ยมันมันลึกตั้งสองเมตรมีแต่น้ำท่วมจนท่วมปากถังเนี่ยแล้วสายไฟแรงสูงทั้งนั้นมันอยู่ตรงนั้น ต่อมาสายไฟมันอยู่กับน้ำได้ยังไงล่ะ มันเกิดมาช็อตมันตายเลยมันโอ้โหเจ็บไถ่ เอ้ามันก็แก้ไขกันไปแหละทุกอย่างปัญหามันมีปัญหามันมีไว้ให้เราแก้ปัญหามันไม่ได้มีไว้ให้เราแบกหรอกถ้าแบกปัญหาแล้วมันทุกข์แบกปัญหาแล้วมันหนักแต่ถ้าแก้ปัญหาแล้วมันฉลาด คนที่เขามีความฉลาดมีความสามารถมากก็เพราะเขาผ่านปัญหามาเยอะ เขาจึงมีความฉลาดมีความสามารถมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ร่วมไม้ร่วมมือกันแก้ไขร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันสอดส่องเป็นที่อย่างนี้น้อยก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันแนะนำบอกกล่าวกันใครมีความสามารถอะไรก็แนะนำบอกกล่าวกันหาหลายๆวิธีเพื่อมาป้องกันเพื่อมารักษากันถ้าเรามีความพร้อมเพียงกันในการร่วมไม้ร่วมมืออะไรมันก็สำเร็จทั้งนั้นแหละเพราะโลกนี้มันไม่มันไม่เกินกำลังของมนุษย์เราหรอก ที่เราจะทำได้เพราะฉะนั้นอันนี้ ในวัดเราอะไรต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบริเวณวัดเราไม่ว่าปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหามากก็ตามอย่าปัดว่าไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเราถ้าในในในวัดของเราและปัญทุกเรื่องต้องเป็นเรื่องของเราทั้งนั้นให้ให้คิดอย่างนั้นเหมือนกันในบ้านเราเนี่ยในบ้านเราในครอบครัวเราเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องของพ่อแม่อย่างเดียวนี่ลูกเต้าไม่สนใจ อะไรต่ออะไรในครอบครัวเลยก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นในวัดเราทุกคนไม่ว่าพระเณรหรือไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาที่เรามาได้มาได้มาอาศัยวัดนี้ได้มาอยู่ในวัดนี้ได้มาได้รับประโยชน์จากวัดนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเป็นหน้าที่ของเราเรามีความสามารถอะไรช่วยดูแลได้ยังไงช่วยแนะนำได้ยังไงช่วยแก้ไขได้ยังไงเราต้องมีความพร้อมมีความเต็มใจที่ช่วยอย่าไปปัด อย่าไปปัดโอ้ยไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ไม่ใช่ฉันไม่เอาฉันไม่ยุ่งฉันไม่เกี่ยวฉันไม่มองฉันไม่สนใจมันไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นเหมือนเนี่ยตัดช่องน้อยแต่พอตัวมันไม่ถูกต้อง จึงว่าให้พากันร่วมไม้ร่วมมือกันด้วยกันทุกท่านทุกคนเพื่อความเพื่อความอบอุ่นหรือเพื่อความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในวัดป่าบ้านตาดของเราสืบต่อไปอย่างยาวนานไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองเอาพากันตั้งใจรับพรเนอะพากันตั้งใจรับพร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ง โย วิวันจันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาสิ ริสนิจัง ทายปัจจายโด ใจ ตาร ธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภารังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัม ตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเว ตุราเส ติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกา นุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสาเพ เตโร คาสา เตพยาสาเพ เต อันตรายาสาเพ เต ทวายสาเพ เตทวนนิมิตาสาเพ เต อวมังคารา สันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโกยสวัฏโก ภลวัฏ ทโก สุขวัฏโก โหนตุสัพพทาโทขโลขพยาเว โส กาสาตุจุปัฏฐวายอเนกาอันตรายาปิวินาศ ตุจเต ชะสาชยาเส ติทนังลาภังโสด ภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพยคัง ติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเสติ ตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ
พพุทธา
นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ
มัง
คารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ เวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ คารังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภ วันตุเต อ้าวดูแลจัดอาหารกันเลยจัดอาหารทานอาหารกันซะก่อนแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อดูแลกันดูแลกัน ทานอาหารซะก่อน มาถึงวัดแล้วมาได้มาด้วยน้ำจิตน้ำใจมาใส่บาตรมาร่วมบุญกันแล้วก็มาแยกย้ายไปแบ่งปันกันไปในเรื่องอาหาร ทานอาหารซะก่อนเด้อ